ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนี่นะครับช่วงแลง นี่มื้อนี้ครับมีฟ้าฝนตั้งเค้าขึ้นมานะครับแต่เช้ามาจะว่าฮอดค่ำนะครับบ่มีวี่แววเลยครับว่าฝนที่ตกเลย กับแดดตะเช้านะครับแดดเบิดมือนะครับแดดจ้าอีกต่างหาก เอ้นะครับพอค่ำๆพอช่วงตะเว็นใกล้สิตกดินนะครับ มีฟ้าฝนขึ้นมา นี่นะครับเบื้องลักษณะแล้วค่อนข้างที่จะตกโดนนะครับ ตกแห้งนะครับขี้ฟ้าเป็นสั้นๆนะครับ แล้วก็ <coughs> เคลื่อนไปซ่านะครับไปซ่า น้องเนาะตกได้โดนตกได้หลาย นี่นะครับ ไป <coughs> ว่าฝน สิลดน้อยลงนะครับแต่ว่ายังมีฝนตกแห้งตกหนักนะครับบางแห่งบางพื้นที่ นี่นะครับตั้งแต่วันที่ 30 นะครับ <coughs> กันยายนนะครับ ไปอีก หลายมืออยู่พี่น้องนะ นี่นะครับ กับมันอาจจะเบิดไฟปนี้พี่น้องเนาะมันอาจจะเบิดไฟปนี้นะครับน่าจะพูดละพี่น้องปลายเดือนตุลาพูดละ นะครับช่วงพี่น้องจะได้เกี่ยวเขาลุยน้ำ นี่นะครับเบิดตะเวนตะว่าวันนี้กับบ่แม่นละนะครับเขาว่าได้ไกลฮอดสิมานอยู่พี่น้อง นี่นะครับเขาพึ่งได้ใส่ปุ๋ยบางบ่จักกี้มือมันนี่นะครับฝนตกลงมานะครับเบิ่งเขาพี่น้องก็รู้ว่าตัวมันสิ ประมาณใด <laughs> เออนะครับเบิดซ้ำนี่นะว้าย บ่ได้เกี่ยวหรอกพี่น้อง จ้างขี้ไรให้เขาได้กลุ่มก่อนเนาะนะครับถึงที่เบิดฝน ครับนั่นได้เกี่ยวแท้อันนั้น ครับเบิดเร็วตอนช่วงนี้นะ บ่ได้เกี่ยวหรอกพี่น้องบ่ได้เกี่ยว
ไม่ ค่อยดูก่อน